กล่องความรู้สู่โอกาส Tasty World ตอนเช็คลิสต์ความพร้อม ธุรกิจร้านอาหารเกิดขึ้นมากมาย จึงจำเป็นต้องมีการตรวจสอบและเตรียมความพร้อมของร้านอย่างสม่ำเสมอ ทั้งคุณภาพอาหาร การบริการ มาตรฐานต่างๆ ให้คงที่ การเตรียมความพร้อมให้ได้มาตรฐานอย่างสม่ำเสมอ คือสิ่งสะท้อนความใส่ใจต่อผู้บริโภค แต่ถ้ามาตรฐานเปลี่ยนไป หรือไม่เป็นไปตามที่ผู้บริโภคคาดหวัง นอกจากผู้บริโภคกลุ่มเดิมจะไม่กลับมาแล้ว ยังเกิดการบอกต่อจนไม่มีคนมาใช้บริการอีกเลย เช็คลิสต์มาตรฐานที่ร้านอาหารควรมี สาม ข้อ หนึ่ง คุณภาพ ตั้งแต่วัตถุดิบ อุปกรณ์ ขั้นตอนและวิธีการเก็บรักษาวัตถุดิบ วิธีการปรุงอาหาร การเสิร์ฟ หน้าตาของแต่ละเมนูที่เสิร์ฟ ต้องถูกสุขอนามัย สอง การให้บริการด้วยความเป็นมิตร ตั้งแต่การต้อนรับ การให้บริการข้อมูล การแนะนำผลิตภัณฑ์หรือเมนูอาหารต่างๆ ความถูกต้องของอาหาร ทั้งเรื่องการรับออเดอร์ ไปจนถึงการเสิร์ฟ สาม ความสะอาด เป็นเรื่องสำคัญที่พลาดไม่ได้ ทั้งเรื่องอุปกรณ์ บริเวณร้าน ภายในร้าน และภายในครัว การแต่งกายของพนักงาน และควรต้องทำการดูแลบำรุงรักษาอุปกรณ์และสถานที่อย่างต่อเนื่อง การตรวจสอบมาตรฐานอย่างสม่ำเสมอ จะทำให้ธุรกิจร้านอาหารอยู่รอดได้ การจดทะเบียนร้านอาหารตามกฎหมายแล้วมีทั้งหมด สอง รูปแบบตามขนาดและเงื่อนไขของธุรกิจ การจดทะเบียนพาณิชย์บุคคลธรรมดา กรณีบุคคลธรรมดา ถ้าทำร้านอาหารในเขตกรุงเทพ สามารถจดแจ้งได้ที่สำนักงานเขตที่ร้านอาหารตั้งอยู่ แต่ถ้าร้านอาหารอยู่ต่างจังหวัด สามารถยื่นคำขอที่เทศบาล หรือองค์การบริหารส่วนตำบลที่ร้านอาหารตั้งอยู่ การจดทะเบียนพาณิชย์นิติบุคคล หรือจัดตั้งเป็นรูปแบบบริษัท จะมีความซับซ้อนมากกว่าการจดทะเบียนพาณิชย์บุคคลธรรมดา คือต้องมีผู้จัดตั้งบริษัท จัดทำหนังสือบริคณห์สนธิ กำหนดทุนที่จะจดทะเบียน ต้องมีหุ้นส่วนบริษัท กำหนดมูลค่าหุ้น เอกสารที่ต้องใช้ สามารถสอบถามได้ที่กรมพัฒนาธุรกิจการค้า ภาษีที่คนทำร้านอาหารต้องรู้ หนึ่ง ภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา หรือนิติบุคคล สอง ภาษีมูลค่าเพิ่ม สาม ภาษีป้าย สี่ ภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง ตอนต่อไปจะเป็นการสื่อสารเพื่อให้ได้ยอดขาย และการทำการตลาดและการประชาสัมพันธ์ ติดตามต่อได้ในกล่องความรู้สู่โอกาส Tasty World ตอนสื่อสารสร้างยอดขาย